Say la lisa love me la lisa love me Call me la lisa love me la lisa love me 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงลิซ่าจาก BLACKPINK นั่นเอง ก็เป็นเรื่องราวที่เหล่า Blinks แล้วก็ Lily นะครับออกมาพูดคุยกันนั่นก็คือการตอบคำถามของลิซ่านะครับจากนิตยสาร Rolling Stone ซึ่งเป็นเรื่องราวที่แฟนๆหลายๆคนนั้นเนี่ยก็น่าจะสงสัยแล้วก็อยากได้คำตอบจากลิซ่าเช่นกัน โดยคำถามนี้นะครับ Rolling Stone เนี่ยก็ได้ถามกับลิซ่าเอาไว้ว่าเคยคิดหรือเปล่า ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าการทำกิจกรรมของ BLACKPINK นั้นสิ้นสุดลงไป ซึ่งคำถามนี้เองนะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าลิซ่านั้นถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ใน BLACKPINK หรือว่า BLACKPINK นั้นจะสิ้นสุดกิจกรรมการโปรโมทในอนาคตอีกหลายๆ ปีข้างหน้านะครับจะเป็นยังไงกันบ้าง และลิซ่านั้นเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทางลิซ่าเองก็ได้ตอบคำถามนี้กับ Rolling Stone ไปเช่นกันในนิตยสารนะครับ ซึ่งลิซ่าของเรานั้นเนี่ยก็ได้ตอบคำถามเอาไว้ว่า ฉันนั้นคิดว่าพวกเราไม่เคยพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ด้วยกันเลย แต่พวกเรานั้นก็เคยพูดกันเล่นๆ ว่าถ้าหากถึงวันนั้นขึ้นมา พี่จีซูนั้นคงจะเดินทางไปอยู่ที่ฮาวาย และสำหรับตัวลิซ่าเองนั้นก็คงจะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยฉันก็ไม่อยากคิดถึงตอนจบเลย มันคงเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากๆที่พวกเรานั้นจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน นอกจากนั้นเนี่ยลิซ่าก็ยังได้เพิ่มเติมคำตอบเข้าไปด้วยนะครับ ว่าในวันหนึ่งเนี่ยพวกเราก็คงจะต้องแต่งงานมีครอบครัว หรือทำอะไรประมาณนี้กันอยู่แล้ว แต่ว่าในตอนนี้ที่ฉันเห็น Spice Girls ซึ่งเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปในตำนานเลย กลับมาจัดคอนเสิร์ตร่วมกันอีกครั้งหนึ่งฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าพวกเราทั้ง สี่ คนนั้นจะสามารถกลับมารวมตัวกันแบบนี้และจัดคอนเสิร์ตและพบเจอกับแฟนๆได้อีกหรือเปล่า แต่ลิซ่านะครับได้หมายความเอาไว้ว่าสำหรับ BLACKPINK เนี่ยอาจจะเป็นประมาณอีก สิบ ปีข้างหน้า จะสามารถกลับมารวมตัวกันแบบนี้ แล้วก็กลับมาจัดคอนเสิร์ตพบเจอกับแฟนๆได้อีกหรือเปล่า แถมลิซ่ายังได้บอกเอาไว้ด้วยนะครับว่าในตอนนั้นฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะยังเต้นแบบนี้ไหวหรือเปล่า เพราะพวกเรานั้นก็คงอายุใกล้จะ สี่สิบ กันหมดทุกคนแล้ว นี่ก็เป็นคำตอบของลิซ่านะครับเมื่อ Rolling Stone นั้นได้มีการถามเอาไว้ว่าเคยคิดหรือเปล่า ถ้าหากว่ากิจกรรมของ BLACKPINK นั้นสิ้นสุดลงลิซ่าเนี่ยก็ตอบคำถามออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่แฟนๆหลายๆคนนั้นกำลังพูดคุยกันอยู่ในตอนนี้ ว่าในอนาคตข้างหน้าไม่ว่าจะอีกกี่ปีหลังจากนี้ต่อไป ถ้าหาก BLACKPINK สิ้นสุดกิจกรรมโปรโมทร่วมกันแบบวง แฟนๆหลายๆคนก็คงจะรู้สึกเสียใจนะครับ แต่ยังไงก็ตามงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกราอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าทั้ง สี่ คนนั้นจะไม่ได้อยู่รวมตัวกันในวง BLACKPINK แต่ก็ยังคงเป็น BLACKPINK ทั้ง สี่ คนเหมือนเดิม และลิซ่าก็ยังได้บอกต่อไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรืออีก สิบ ปีต่อไปเนี่ย BLACKPINK ก็ยังคงจะอยู่ด้วยกัน และก็อยากจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าคำตอบนี้เองก็ทำให้แฟนๆหลายๆคนเนี่ยซึ้งแล้วก็กินใจม มากๆที่ลิซ่าออกมาบอกแฟนๆว่าพวกเธอนั้นเนี่ยอยากอยู่ด้วยกันทั้งสี่คนแล้วก็อยากจัดคอนเสิร์ตอยากกลับมาพบเจอกับแฟนๆไม่ว่าจะอยู่ในช่วงอายุไหนก็ตามตอบได้ดีแล้วก็น่ารักกับแฟนๆแบบนี้เนี่ยจะไม่ให้เหล่าลินลี่แล้วก็เหล่าบลิงส์นั้นรักได้ยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครที่เป็นแฟนคลับของลิซ่าแล้วก็เป็นแฟนคลับของ BLACKPINK มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างรู้สึกยังไงกันบ้างกับคำตอบของลิซ่านะครับที่ตอบคำถามกับทางนิตยสาร Rolling Stone ใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับรวมไปถึงใครที่มีความรู้สึกยังไงถ้าหากว่าในอีกสิบปีข้างหน้าสาวๆ BLACKPINK จะต้องยุติกิจกรรมในการโปรโมทแบบวงลงไปเนี่ยทุกคนจะรู้สึกยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกเล่าความรู้สึกของตัวเองให้กับสี่สาว BLACKPINK กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ของเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับอันยอง